สวัสดีครับ ถ้าเราต้องการจะรับส่งข้อมูล ระหว่างนะครับ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กกับสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือนะครับ ง่ายๆเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ บางท่านอาจจะไปใช้วิธีส่งข้อมูลไปที่ line นะครับ แล้วก็ เอาไปเปิดใน line พี ซี นะครับ หรือว่าเปิดในมือถือส่งหากัน หรือว่าใช้ Messenger หรือว่าใช้ Facebook หรือใช้ Google Drive วิธีอื่นๆนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำหรือว่านำเสนอวิธีที่ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ให้เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กนะครับ Wi-Fi เดียวกันกับสมาร์ทโฟนนะครับ สมาร์ทโฟนก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ อันเดียวนะเดียวกันเลยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเครือข่ายเดียวกันหรือว่า Wi-Fi เดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะสามารถส่งข้อมูลหากันระหว่างคอมพิวเตอร์กับมือถือได้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ อันดับแรกนะครับ ในฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับ เปิด Google ขึ้นมาแล้วให้พิมพ์คำว่า Snapdrop นะครับ S N A P D R O P Snapdrop นะครับ ในฝั่งมือถือก็เหมือนกันครับ เราเปิด Google ขึ้นมาหรือเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Snapdrop นะครับ แล้วก็ เข้ามานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ในฝั่งมือถือและฝั่ง พี ซี ก็นะครับ เปิดเข้าไปในเว็บ Snapdrop เลยนะครับ ในมือถือเราก็ เปิดเข้าไปใน Snapdrop เลยนี่นะครับ มันก็จะทำการค้นหาสัญญาณนะครับ ระหว่างเครือข่ายเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตว่าในฝั่ง พี ซี จอนี้นะครับ พี ซี ก็จะมีรูปคอมรูปมือถือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป คอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราจะส่งข้อมูลหากันนะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าผมจะส่งข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็แค่คลิกนะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลจาก คอมพิวเตอร์ส่งไปที่มือถือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปนะครับเลือกนะครับข้อมูลที่จะส่งไปนะครับสมมติว่าผมจะส่งเป็นรูปภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็แค่กด Open ขึ้นมา นี่นะครับ ฝั่งมือถือก็จะมีภาพนี้ปรากฏขึ้นมาในมือถือเราเลยนะครับ เราต้องการจะข้ามหรือว่าเราต้องการจะเซฟลงมือถือเราไหมนะครับ ถ้าต้องการเซฟเราก็แค่แตะไปที่เซฟนะครับ เพื่อจะบันทึกเนี่ยมันจะดาวน์โหลดลงไปที่มือถือเรานะครับ ก็จะไปเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการส่งข้อมูลจากฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับ ส่งเข้ามาที่มือถือของเรานะครับ ทีนี้ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าต้องการจะส่งนะครับจากมือถือส่งเข้ามาที่ พี ซี นะครับ เราก็แตะไปที่ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ แตะขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกข้อมูลนะครับที่อยู่ในมือถือเรานะครับในที่นี้ผมก็จะไปเลือกเครื่องมือเพื่อเลือกสื่อนะครับ เสร็จแล้วอ่าเนี่ยก็จะเห็นภาพที่ที่ถูกส่งมาเมื่อสักครู่นี้ไหมครับนี่ถูกส่งมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมาอยู่ในแกลเลอรี่มือถือเราแล้วนะครับ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนรูปนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ อันนี้จะเป็นรูปภาพนะ ผมจะขอส่งเป็นรูปภาพก็แล้วกันนะครับ ก็แตะที่รูปภาพนี้ พอแตะที่รูปภาพจากแกลเลอรี่ในมือถือไหมครับ ฝั่ง พี ซี เราก็จะมีรูปที่เราส่งมาที่ พี ซี นะครับ แล้วก็ขึ้นให้เราเซฟตรงนี้นะครับ แล้วก็แค่กดเซฟนะครับ แล้วเขาจะถามว่าคุณจะเซฟไฟล์นี้ไว้ที่ไหน แล้วก็เลือกโฟลเดอร์หรือตำแหน่งที่เก็บไฟล์ แล้วก็กดเซฟแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ภาพก็จะทำการบันทึกนะครับ อันนี้เป็นเป็นการยกตัวอย่างการส่งไฟล์รูปภาพนะครับ หรือไฟล์อื่นๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกันโดยใช้วิธีนี้นะครับ นี่คือวิธีการนะครับถ่ายโอนข้อมูลระหว่างโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี กับมือถือง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า snap dot net นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ง่ายมากสะดวกมากเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ